ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับปีหนึ่งเล่มที่สิบเอ็ดนะครับ ซากายานางินะครับฝันถึงสมัยเด็กนะที่พ่อของเธอเนี่ยพาไปดูโครงการ White Room นะครับพวกเขาสังเกตเห็นห้องเรียนสีขาวผ่านกระจกด้านเดียวซึ่งข้างในนะครับมองออกมาไม่เห็นนั่นเองซึ่งในนั้นนะครับมีอโนโคจินั่งอยู่นะครับก็คือหน้านิ่งไร้อารมณ์อยู่ท่ามกลางเด็กหน้าอมทุกข์ทั้งหลายนะครับพ่อของเธอเนี่ยพูดถึงไอโนโคจิว่าเป็นลูกชายของอาจารย์ไอโนโคจิที่เป็นผู้ก่อตั้งโปรเจกต์นี้โดยในด้านพันธุกรรมนะครับทั้งพ่อและแม่ของเขาเนี่ยต่างเป็นคนธรรมดาแค่พ่อเขาไต่เต้ามาถึงจุดนี้ได้ด้วยความพยายามล้วนๆพ่อของเธอนะครับรู้สึกสงสารไอโนโคจิที่ไม่เคยได้รับความรักจากคนในครอบครัวแม้เขาจะนับถือพ่อของไอโนโคจิมากก็ตามเมื่อพ่อเธอนะครับอธิบายสถานที่แห่งนี้ให้ลูกสาวฟังนะครับมันกลับเจือไปด้วยความไม่พอใจในฐานะคนเป็นพ่อและผอ.ของโรงเรียนที่ได้มาเห็นเด็กๆเนี่ยถูกปฏิบัติราวกับของผลิตนะครับจำนวนมากซากางิที่เห็นพ่อของเธอไม่ชอบที่นี่และภูมิใจในความอัจฉริยะของตัวเองเนี่ยกล่าวว่าจะทำลายโครงการพันนี้ทิ้งซะและจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าอัจฉริยะที่แท้จริงเนี่ยมันวัดกันจากสายเลือดโดยกำเนิดไม่นานนะครับซากางิเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาในห้องพักของตัวเอง โรงเรียนนะครับได้จัดสอบ final ขึ้นนะครับซึ่งการสอบเนี่ยจะตัดสินผ่านกิจกรรมเจ็ดอย่างซึ่งได้คัดมาจากกิจกรรมที่ทั้งสองห้องเนี่ยต้องแข่งขันกันก็คือทั้งสองห้องเนี่ยส่งมานะครับและโรงเรียนจะพิจารณาส่งกันนะครับห้องละสิบอย่างจะเป็นกีฬาหรืออะไรก็ได้ตามสบายนะครับโดยในการแข่งนะครับจำเป็นจะต้องมีการแต่งตั้งผู้นำหรือผู้บัญชาการขึ้นมาด้วยตำแหน่งนี้นะครับแถมห้องผู้บัญชาการเนี่ยพร้อมจอมอนิเตอร์ให้ตัวผู้นำนะครับไม่สามารถลงแข่งได้แล้วก็สิทธิ์ในการเลือกคนลงแข่งนะครับหรือว่าเปลี่ยนตัวคนลงเล่นเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้นำทั้งหมดทว่านะครับต้องรับผิดชอบกับผลลัพธ์ในการสอบด้วยถ้าห้องชนะนะครับผู้นำเนี่ยจะได้แต้มมหาศาลส่วนถ้าแพ้เนี่ยก็ต้องโดนไล่ออกนั่นเองไอโนโคจินะได้เสนอตัวเองขึ้นมาเป็นผู้นำนะเพราะว่าไอโนโคจิเนี่ยตั้งใจจะตัดสินกับซากางิในศึกนี้อยู่แล้วและเขายังมี protect point ที่การโดนไล่ออกได้อยู่ด้วยต่อให้แพ้ขึ้นมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอีกทั้งตอนนี้ทั้งห้องนะครับก็เคลือบแคลงนะที่ไอโนโคจิเนี่ยได้ผลโหวตแง่บวกจากห้อง A ด้วยจึงเป็นโอกาสแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เห็นนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนทรยศหรือเกี่ยวข้องใดๆกับซากางิ ซึ่งโฮริกิตะนะครับช่วยแถให้นะครับว่าห้อง A เนี่ยที่โหวตให้ไอโนโคจินั้นเพราะว่าจงใจขัดขวางและมอบ protect point ให้กับคนไร้ประโยชน์อย่างไอโนโคจิแทนที่จะให้ไปอยู่กับหัวกะทิของห้อง C นั่นเองนะครับการสอบแข่งขันระหว่างห้องนะจับคู่ได้ดังนี้ก็คือห้อง A เนี่ยบวกกับห้อง C นะห้อง B บวกกับห้อง D ทางด้านฮิราตะนะครับอาการค่อนข้างหนักนะครับเพราะว่าตอนยาโมจิโดนไล่ออกนั่นเองทำให้ตอนนี้นะครับดูพึ่งพาและเจ้าตัวไม่ได้เจ้าตัวเนี่ยดูไร้ชีวิตชีวาและพูดชาเย็นชากับมี่จังนะที่มี่จังเนี่ยพยายามชวนคุยด้วยเลยยิ่งพลอยทำให้บรรยากาศในห้องเนี่ยอึมครึมสุดๆแล้วก็ภาพลักษณ์คนดีของคุชิดะเนี่ยซึ่งเป็นที่ไว้วางใจของทุกคนเนี่ยเริ่มด่างพร้อยอีกด้วยไอโนโคจินะเรียกเคมาที่ห้องเพื่อสอบถามข้อมูลของคนในห้องเพิ่มเติมว่ามีใครเหมาะจะลงแข่งขันอะไรเคถามว่าทำไมไม่โทรคุยกันล่ะไอโนโคจิตอบว่ามันง่ายกว่าที่จะคุยกันแบบตรงๆและถือโอกาสให้ของขวัญวันเกิดเคพอเปิดกล่องนะครับก็เจอเข้ากับสร้อยคอรูปหัวใจนะครับไอโนโคจิบอกว่าไม่รู้จะให้อะไรเลยไปค้นเน็ตมาแล้วเจอเว็บขายของขวัญสำหรับผู้หญิงเลยซื้อมานั่นเองโดยเอาแพงเข้าว่าก่อนนั่นเองนะครับซื้อแทนตอบแทนวันเกิดนะครับของไอโนโคจิที่ไม่มีใครรู้นะครับเคนั้นส่งรูปสติกเกอร์รูปเค้กมาให้นะครับแล้วบวกวัน Y Day ด้วยเคบ่นว่าไอโนโคจิซื่อบื้อไม่เข้าใจผู้หญิงเอาซะเลยของแบบนี้ต้องไปเลือกซื้อเองว่าใส่แล้วเหมาะไหมตั้งหากถึงงั้นนะครับเคก็เอาสร้อยมาใส่นะแล้วดูตัวเองในกระจกแม้ว่าจะบ่นว่าคิดซื้อขนมมาให้ยังดีสักกว่าแต่เธอก็เก็บสร้อยคอเนี่ยเข้าใส่ในกระเป๋านะและไม่คิดจะคืนให้นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิได้เจอเข้ากับอาจารย์โฮชิโนมิยะห้อง บี นะครับเข้ามาทัก โดยอาจารย์แกเนี่ยเตือนเรื่องความรักต่างห้องที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยถึงกับหักหลังห้องตัวเองมาแล้ว กลุ่มของไอโนโคจินะครับโดนกลุ่มของอิจิโนเซะไปชวนกินข้าวด้วยกัน ขณะที่คุยกันนะครับไอโนโคจิสังเกตได้ว่าอิจิโนเซะเนี่ยหลบตาเขาตลอด โดยหัวข้อที่คุยนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องที่ห้องดีเนี่ยเริ่มเคลื่อนไหวเป็นงานเป็นการมากขึ้นจนผิดวิสัยนะ และห้องดีเนี่ยก็เริ่มส่งคนมาจับตามองห้อง บี ด้วย พอคุยกันเสร็จนะครับจนเหลือแต่กลุ่มของไอโนโคจิฮารุกะพูดเรื่องอิจิโนเซะขึ้นมานะครับว่ามีใครสังเกตอะไรไหมนั่นคืออิจิโนเซะเนี่ยใช้น้ำหอมนั่นเองนะครับในฐานะผู้หญิงด้วยกันเองนะครับทั้งฮารุกะกับซากุระเนี่ยย่อมสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างง่ายดายซึ่งดูเหมือนว่าอิจิโนเซะจะไม่ได้ใช้น้ำหอมตลอดนะครับแต่ใช้มันเป็นบางโอกาสเท่านั้นมีช่วงหนึ่งนะครับไอโนโคจิเข้าไปขอคุชิดะเนี่ยช่วยบอกเรื่องความถนัดของคนในห้องไปมานะครับคุชิดะถามว่าท่ามกลางสถานการณ์แบบนี้นะครับในมุมมองของไอโนโคจิแล้วคิดว่าเธอเป็นคนยังไงพอไอโนโคจินะนึกภาพดังกล่าวในหัวนะครับคุชิดะก็ยิ้มนะครับแล้วก็ถามไอโนโคจิว่าคิดอะไรเสียมารยาทอยู่ใช่ไหมเป็นอันให้ไอโนโคจิเนี่ยต้องรีบลนลานแล้วก็ปฏิเสธไปนั่นเอง วันต่อมานะครับไอโนโคจิรีบมาหย่อนช็อกโกแลตตอบแทนวัน White Day นะใส่ล็อกเกอร์บรรดาสาวๆที่ให้ช็อกโกแลตเขาในวันวาเลนไทน์ซึ่งเขานั้นมาแต่เช้านะเพื่อเลี่ยงสายตาคนอื่นนะครับอิจิโนเซะก็บังเอิญมาเจอเข้าเพราะออกไปเดินเล่นมาเจ้าตัวนะดูประหม่าและทำท่าจะปฏิเสธเหมือนว่าตนเนี่ยไม่คู่ควรได้รับจู่ๆนะครับบทสนทนาก็จบลงเท่านั้นทำให้บรรยากาศนะครับดูที่จะอึดอัดนะนอกจากนี้เธอยังดูพยายามที่จะเลี่ยงเขาเหมือนเดิมนะครับไอโนโคจิเลยถามเรื่องหัวข้อของการสอบนะทำให้อิจิโนเซะกลับมาคุยได้ตามปกติคุยเสร็จนะครับพวกเขาทั้งคู่จึงขึ้นลิฟต์กลับห้องพอไอโนโคจิออกจากลิฟต์นะและเผลอหันไปสบตากับอิจิโนเซะอิจิโนเซะนะครับก็ดูลนลานแปลกๆแล้วก็กล่าวลาเพียงเท่านั้นนะครับระหว่างทางไปโรงเรียนนะครับไอโนโคจิเจอเข้ากับมานาบุและเลขาทาจิบานะ โดยถามว่าถ้าหากเขามีข้อสงสัยในการสอบเนี่ยก็จะตอบให้แต่ตอบเท่าที่ตอบได้นะไอโนโคจินะครับก็แซวว่าขอบเขตที่ว่าเนี่ยมันค่อนข้างแคบไปหน่อยจนเจ้าตัวนะครับมีอารมณ์คุยเล่นไปด้วยและลากยาวไปจนถึงเรื่องของโฮริกิตะสมัยประถมนะครับเคยมีโมเมนต์นะครับที่หัวเราะสนุกสนานกับเพื่อนร่วมห้องเหมือนกันแต่ต่อมานะครับโฮริกิตะเนี่ยก็พยายามทำตัวเลียนแบบมานาบุก๊อปเขากระทั่งอาหารการกินสีที่ชอบหรือสไตล์การแต่งตัวซึ่งไอโนโคจิยังคิดเลยว่าชักจะน่ากลัวนิดๆแล้วอันที่จริงนะครับพี่แกนะครับก็สำนึกผิดแล้วนะครับว่าไม่น่าปล่อยน้องไว้แบบนั้นโฮริกิตะนะยึดติดกับเขามากจนเกินไปจนไม่เป็นตัวของตัวเองแต่หากโฮริกิตะเนี่ยพบทางเดินและวิธีต่อสู้ในแบบของตัวเองแล้วเธอจะก้าวข้ามเขาไปจนไอโนโคจิเนี่ยมองข้ามไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับไอโนโคจิบอกว่าจะสนับสนุนเรื่องนี้ให้แล้วกันนอกจากนั้นนะครับไอโนโคจิก็ถามมานาบุว่าคบกับน้องเลขาอยู่หรือเปล่าแต่มานาบุปฏิเสธอย่างชัดเจนและถามกลับว่าไอโนโคจิมีบ้างไหมล่ะก็คือเหมือนมีแฟนบ้างไหมนะครับไอโนโคจิบอกว่าช่วงนี้เขาแค่เริ่มสนใจขึ้นมาเฉยๆแต่ก็โดนมานาบุเนี่ยพูดดักว่าเขาฝากน้องสาวไว้กับไอโนโคจิก็จริงแต่ไม่รู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้เลขาทาจิบานะนะก็ฟังเงียบๆไปตลอดพูดเตือนว่าพูดแบบนั้นเป็นลางเอาได้นะโฮริกิตะนะครับเรียกไอโนโคจิมาหารือตอนเย็นเกี่ยวกับการสอบและข้อมูลความสามารถของแต่ละคนนั่นเองพอไอโนโคจิมาถึงที่ห้องนะครับโฮริกิตะก็กล่าวยินดีต้อนรับและพาไปนั่งที่โต๊ะพร้อมกับมีจานวางอยู่สองใบบนโต๊ะโฮริกิตะน่าจะใช้ไอโนโคจินะซ้อมชวนพี่ชายมากินข้าวหรือเปล่า เมื่อได้เป็นหนูทดลองกินอาหารฝีมือของโฮริกิตะแล้วไอโนโคจิก็ทำการสอนโฮริกิตะเล่นหมากรุก ซึ่งโฮริกิตะเป็นคนลงแข่งนะสำคัญนะ โดยกฎที่ห้อง เอ ตั้งมานั้น ตัวผู้นำสามารถได้คำแนะนำต่างๆ ได้ จนเหมือนเป็นการแข่งขันของผู้นำมากกว่านะครับ ยูคิมุระนะครับเพื่อนในกลุ่มของไอโนโคจิฝากให้ไอโนโคจิเนี่ยติดต่อกับคาสึรางิเพื่อมาเป็นสายให้ห้อง ซี ทว่าแม้การเจรจาจะล้มเหลวนะ แต่ก็พอได้ข้อมูลกิจกรรมอื่นๆมาบ้างนิดหน่อย ระหว่างที่เดินอยู่นะครับไอโนโคจิเห็นมีจังเนี่ยกำลังพยายามตื้อให้ฮิราตะนะครับกลับมาเป็นเหมือนเดิมจึงแอบดูนั่นเองฮิราตะรำคาญนั้นจึงสวนไปว่างั้นเอายามาอุจิกลับมาได้ไหมเธอตกใจมากนะเพราะว่าฮิราตะที่เคยรู้จักเนี่ยไม่เคยพูดทำร้ายใครแบบนี้โคจิที่เดินผ่านมาพอดีนะก็ไปกวนประสาทฮิราตะว่าที่ยังเสนอหน้าอยู่ก็เพราะไม่อยากทำให้คนในห้องเนี่ยลำบากหากมีนักเรียนลาออกเฉยๆสินะงั้นนี่เขาเนี่ยต้องทนเห็นภาพลกหูลกตาแบบนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ฮิราตะนะครับของขึ้นชนมี่จังที่พยายามจะเข้ามาห้ามเนี่ยล้มลงหวังว่าจะกระชากคอเสื้อโคเอนจินะแต่โดนอีกฝ่ายเนี่ยล็อกข้อมือไว้ได้แบบชิวๆฮิราตะนะบอกว่าคนอย่างโคเอนจิเนี่ยไม่มีทางเข้าใจเขาหรอกซึ่งโคเอนจินะบอกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องเข้าใจคนที่ชนเด็กผู้หญิงล้มเลยจากนั้นนะครับโคเอนจิเนี่ยก็อุ้มมีจังซึ่งพยายามดิ้นเนี่ยดิ้นยังไงก็ไม่หลุดอยู่แล้วนะครับไปส่งที่หอพักไอโนโคจินะหยิบกระเป๋าที่ตกอยู่เนี่ยไปคืนมี่จังนะครับหลังจากนั้นนะไอโนโคจิก็ออกตามหาฮิราตะและเจอเขานั่งอยู่ที่ม้านั่งจึงเข้าไปคุยด้วยฮิราตะนะบอกว่ารู้สึกผิดหวังนึกว่าไอโนโคจิจะเข้าใจเขาและยอมปล่อยเขาอยู่คนเดียวซะอีกไอโนโคจินะบอกให้ฮิราตะเนี่ยเล่าเรื่องเพื่อนของเขาเนี่ยต่อจากเดิมนะครับก็คือต่อจากเล่มที่สี่นั่นเองนะครับฮิราตะนะครับอึ้งไปแป๊บหนึ่งนะครับและถามว่าเพื่ออะไรไอโนโคจิบอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะจนฮิราตะนะพูดออกมาเองนะเพราะว่ายามาอุจิโดนไล่ออกและบอกว่าไอโนโคจิเนี่ยใจร้ายมากนะครับที่บีบให้เขาต้องมาพูดแบบนี้หลังจากนั้นนะครับฮิราตะก็เล่าเรื่องเพื่อนต่อนะครับโดยหลังจากนั้นนะครับแทนที่เหตุการณ์ที่ว่าจะทำให้พวกที่แกล้งเพื่อนเนี่ยเขาสำนึกนะครับหยุดแกล้งชาวบ้านทว่ามันเพียงไปเกิดกับคนอื่นต่อเท่านั้นซึ่งฮิราตะนะเดือดมากและใช้กำลังกับคนในห้องจนห้องเรียนกลับมาสงบอีกครั้งตามความต้องการของเขาโดยปราศจากรอยยิ้มหรือเสียงหัวเราะใดๆเขาเกลียดตัวเองที่ทำแบบนั้นทว่าตอนเหตุการณ์ของยามาอุจินั้นตัวเขามีแนวโน้มที่จะกลับไปใช้กำลังเหมือนเมื่อก่อนไอโนโคจินะถามเขาว่าคิดว่าเรื่องของยามาอุจิเนี่ยเป็นความผิดของใครฮิราตะบอกว่าเป็นความผิดของตัวยามาอุจิเองนั่นแหละไอโนโคจิปฏิเสธนะและบอกว่าคนที่ต้องรับผิดชอบคือฮิราตะต่างหากนายจะเดินบนเส้นทางที่ไม่มีใครถูกทอดทิ้งเองแท้ๆแต่ว่าไม่พยายามอย่างสุดความสามารถเหมือนกับอิจิโนเซะแต้มยี่สิบล้านอะไรนั่นนะครับควรหามาเตรียมไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนายคิดจะเพ้อฝันโดยไม่ลงมือทำอะไรไปจนถึงเมื่อไหร่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้จะต้องมีคนโดนไล่ออกอีกแน่นอนฮิราตะนะพึมพำบอกว่าเป็นคำพูดทั้งโหดร้ายและเย็นชาจริงๆนายเป็นคนแบบนั้นเองสินะไอโนโคจิฮิราตะนะบอกว่าพอเข้าใจแล้วทำไมเคเนี่ยถึงยอมบอกทุกอย่างกับไอโนโคจิด้วยเหตุนี้นะครับฮิราตะเนี่ยจึงมีไฟสู้ต่อแล้วณวันสอบนะทางฝั่งของอิจิโนเซะและนักเรียนของห้อง บี เนี่ยที่ต้องต่อสู้กับห้อง ดี นะตกใจกับการกลับมาของริเวนซึ่งพี่แกนะก็มาพร้อมกับแผนชั่วเช่นเคยก็คือวางยาถ่ายห้อง บี นะครับทำให้ห้อง ดี เนี่ยได้รับชัยชนะในการสอบครั้งนี้ไป ตัดมาที่การสอบระหว่างห้อง A กับห้อง C นะฮิราตะที่กลับมาเนี่ยสร้างขวัญกำลังใจให้กับห้องเยอะมากนะตอนนี้นะผลแพ้ชนะอยู่ระหว่างสองห้องเนี่ยเป็นสามต่อสามในการสอบรอบสุดท้ายนั้นนะเป็นการแข่งหมากรุกโดยทั้งคู่เนี่ยก็คือแข่งระหว่างฮาชิโมโตะกับโฮริกิตะแต่เนื่องจากสามารถให้ผู้นำเนี่ยแนะนำการเดินหมากได้ซึ่งรู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันศึกดวลของไอโนโคจิกับซากายางินะแต่ผอคนใหม่นะครับซึกิชิโร่เนี่ยเข้ามาแทรกแซงการสอบโดยให้คนปรับแต่งคอมพิวเตอร์นะที่ใช้สั่งการของไอโนโคจิให้ delay สามสิบวิแถมคำสั่งที่ไอโนโคจิส่งมาให้โฮริกิตะเนี่ยยังถูกเปลี่ยนแปลงด้วยแต่ว่าสูสีมาทั้งเกมนะครับแล้วก็มาแพ้ตอนหมากตัวสุดท้ายนะครับซากายางินะครับที่รู้เรื่องเข้าก็โกรธมากแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรกับผลการสอบได้ผลการสอบครั้งนี้นะครับทำให้ห้อง C ของไอโนโคจิเนี่ยตกกลับไปเป็นห้อง D อีกครั้งขณะที่ห้อง D ของริวเอนเนี่ยกลับไปเป็นห้อง C ตามเดิมหลังจากนั้นนะครับซากายางินะครับแล้วไอโนโคจิเนี่ยก็นัดมาแข่งหมากรุกกันอีกครั้งที่ห้องสมุดซึ่งผลการแข่งขันคราวนี้นะจบด้วยชัยชนะของไอโนโคจิทำให้ซากายางินะครับยอมรับว่าเขาเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงและยอมรับความพ่ายแพ้อย่างมีเกียรตินั่นเองไอโนโคจิถามว่าหลังจากนี้เธอจะเอาไงต่อเป็นที่แน่นอนนะครับว่ามีคนมาท้าทายห้อง A เธอก็คิดจะโต้กลับนั่นเองส่วนไอโนโคจินะครับก็บอกว่าเจอตามสบายทางนี้ขออยู่เงียบเหมือนเดิมฝากเล่นกับโฮริกิตะด้วยล่ะจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็คุยสัพเพเหระไปเรื่อยนะระหว่างทางเดินกลับหอด้วยกันนั่นเองก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับปีหนึ่งเล่มที่สิบเอ็ดนะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ